สวัสดีค่ะ MT08 เอิ้นเปรมาอนันตพรค่ะ มาจากจังหวัดลำพูนเจ้า อันนี้เป็นเวทีแรกเลยค่ะ ก็จะตื่นเต้นหน่อยๆ
อือฮึ อือฮึ สะพานขาดเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกเลยนะคะรู้สึกตกใจแล้วก็ช็อก และด้วยความที่หนูเป็นคนกลัวเลือด และตอนนั้นเลือดหนูไหล หนูก็เลยจะมีอาการเหมือนจะเป็นลม
อือฮึ
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คือพี่ๆด้วยก็ลงมาอุ้มที่สระน้ำนะคะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนได้ทำการปฐมพยาบาล
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นก็พาไปโรงพยาบาลค่ะ
เราพอทราบมาอะไรแบบโดนแบบ
ทราบค่ะ คือทุกอย่างมีสติหมดเลย เราไม่ได้หมดสตินะคะ ก็คือเป็นเสาเหล็กที่เป็นสีแดงค่ะ
อือฮึลงมา
ที่มันใช่ค่ะ ที่มันอยู่ด้านหลังแล้วตัวหนูเองอยู่ข้างหลังพอดีแล้วก็เลยล้มลงมาทับค่ะ
อืม อือฮึ ในจังหวะนั้นเรารู้สึกตกใจมากคิดถึงอะไรก่อนเลยพอมัน
ตกใจ คิดถึงตอนคือเหมือนกับว่าตอนนั้นนะคะยืนอยู่บนสะพานแล้วมันก็ตุ้มพอเราหล่นลงไปในน้ำปุ๊บ
อือฮึ
พอหล่นตุ้มมันก็ปึกอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกเจ็บหัวเราเอามือจับที่หัวแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยหัวเราโน
อืม อือฮึ อือฮึ
แล้วทีนี้มันไม่ใช่แล้วเราเอามือออกมาดูคือเราเห็นเลือดแล้วเลือดก็ไหลแล้วพอเราเห็นเลือดเราก็รู้สึกว่าเราจะเป็นลม
อือฮึ
เราก็หน้าซีดแล้วทุกคนก็ตกใจแล้วพี่ที่กองนะคะก็เหมือนแบบวิ่งลงมาจากข้างบนลงมาในน้ำเพื่อช่วยแล้วก็อุ้มเราขึ้นไปค่ะ
อือฮึ อือฮึ ในกองดูแลเราดีขนาดไหนครับ
ดีมาก อันนี้คือแบบดีมากจริงๆค่ะ เป็นกองที่แบบหนูรักมาก แล้วก็ไม่ว่าแค่ไม่ใช่แค่ พี่เลี้ยงนะคะ หรือว่าคนในกอง แต่รวมถึงเพื่อนๆด้วยค่ะ เป็นความเป็นมิตรภาพที่เป็นเพื่อนจริงๆ คือได้ความสนุกแล้วก็
อือฮึ
ได้ความรักได้ความอบอุ่นค่ะ อยู่กันเหมือนครอบครัวจริงๆเลยค่ะอันเนี้ย
ทางบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับตก
คุณแม่ตอนที่โทรไปนะคะก็คุณแม่ไม่ร้องไห้นะคะตอนนั้นโทรไปแม่ช็อกช็อกเสร็จอันนี้คุณแม่เล่าให้ฟังนะคุณแม่มือสั่นขับรถไม่ได้ก็เลยให้คุณพ่อขับรถมาก็เลยบอกแม่ว่าเออเดี๋ยวมาเจอกันโรงพยาบาลรามนะเพราะว่าเดี๋ยวลูกจะไปแต่ว่าลูกอยู่ไกลอาจจะอีก1
อือฮึ
ชั่วโมงคุณแม่ก็มารอประมาณ1
อือฮึ
ชั่วโมงค่ะแล้วหลังจากนั้นพอหนูถึง คือเหมือนกับหนูนั่ง ambulance ใช่ไหมคะแล้วหนูต้องนอนพอหนูลงมาเขาก็เข็นหนูออกมาเลยก็เลยไม่ได้เจอคุณแม่
อือฮึ
แล้วคุณแม่แล้วทีเนี้ยหนูอะอยู่ในห้องแล้วข้างหน้าประตูอะหนูเห็นพี่เลี้ยงหนูกับคุณแม่กอดกันร้องไห้มันเป็นภาพที่แบบ
อือฮึ
น่ารักอะแล้วพี่เลี้ยงเขาคือเต็มที่กับเด็กทุกคนคือรักและใส่ใจเหมือนครอบครัวค่ะ
คุณแม่ว่ายังไงอะ
คุณแม่ว่ายังไงเหรอคะช็อกค่ะแต่ว่าไม่หลายคนถามนะคะว่าแม่ให้ประกวดต่อไหม
เออ
แล้วก็แม่ได้แบบคุยกับกองหรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่ก็บอกว่าแม่ไม่ได้ว่าอะไรค่ะแม่หนูกับหนูจะมีนิสัยที่เหมือนกันคือชิลมากก็คือไม่พูดไม่ได้ว่าอะไรลูกอยากทำอะไรทำต่อเพราะว่าหนูอะเพิ่งออกจาก